สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับเชฟต๋องนะครับทางช่องอีสาน Channel ครับ มื้อนี้ก็มี เมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นนี่ครับ ซอยจุหวานๆครับ ก็บ่ต้องเว้าหลายยายห้างนะครับก็เริ่มต้นกัน นี่ครับเดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ว่าสูตรน้ำจิ้มเนี่ยของเชฟต๋องเนี่ยเขาเฮ็ดจังได ก็มีนี่ครับเตรียมไปเบิดแล้วพี่น้องพร้อม เตรียมไปเบิดแล้วมีข้าวคั่วนะครับเนาะข้าวคั่วนี้ อีพอกับอีแม่เพิ่นส่งมาให้แต่บ้านครับเพราะว่าเชฟนี่มัก ข้าวคั่วที่แบบตำเองครับบ่มักซื้อน้ำตลาดเพราะว่ามันมุนเนาะ ซื้อน้ำตลาดนี่มันมุนเราเลยต้องเนี่ยครับ ข้าวคั่วพริกผงหรือว่าพริกป่นเนี่ยครับ มีผงชูรสนะครับ มีเกลือแล้วก็ ดีครับ ดีของผมดีแท้เด้นี่ครับ ดีสื่อมาดีแท้ แล้วก็มีน้ำปลาพี่น้อง อ่ะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างบัดนี้เบิ่งสิเฮ็ดสู่เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำปลาจักน้อยพี่น้อง ดีแท้เด้นี่พี่น้องเอ้ย ดีแท้ครับผู้ใดมักขมหน่อยก็ใส่หน่อยผู้ใดมักขมหลายก็ใส่หลาย แต่ว่าเชฟนี่ต้องขมจักน้อยครับพี่น้อง นี่ครับผงนัว ใส่ได้หลายรสค่อยสินัวแซ่บดอกเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วแท้ครับคั่วเองมันค่อยสิหอมเพิ่นว่า ซื้อน้ำตลาดเขาก็เอามาปั่นเอาบ่ได้คั่วหอมคือเฮา ครับใส่ลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยพริกผงกับพริกป่นนะครับ ครับพี่น้องโอ้ยเผ็ดเผ็ดรสค่อยสิแซ่บเพิ่นว่าใส่แม่นเบิด ตายแล้วบาด เผ็ดตายแท้ๆแล้ว โอ้ยลืมเอาซอสมาแล้วครับพี่น้องนี่ของแท้ครับตะไคร้ครับพี่น้อง คนไปโลดกินแบบบานๆเฮาพี่น้องเลย เนี่ยครับพี่น้องหอมกระเทียมไว้เรียบร้อยพี่น้อง ซอยหอมใส่ดอกบัดนี้ เตรียมไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดทุกอย่างนะครับเขียงกับมีครับ เขียงกระเทียมเรียบร้อยแล้ว ซอยแบบบานๆเฮานี่แหละ ก็อันนี้ก็สำหรับคนมักเนาะครับเนาะมักซอยจุ ซอยจุหอมๆ ก็ สำหรับคนที่ เบิ่งบ่มักก็ขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คนที่มักก็ เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ ว่าอีสานบ้านเฮาเขากินกันแบบใดเนาะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ยพุ่นนะ ผม ลำลำ ว้า คักคักพี่น้อง วางนี่รถ น้องเอ้ย